สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องนนดีคนดีเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสตรองกี้อะไรสักอย่างเลย เป็นเครื่องดนตรีอะไรเนี่ย ตัวแรก เป็นเสียงกลองเนาะ แล้วตัวที่สองล่ะ กลองเหมือนกันเลย เฮ้ย เข้ากันได้ดีมากจังหวะจังหวะ หูชาบ เยอะตึงเยอะตึงเยอะ แล้วเนี่ยล่ะ ได้ข่าวว่ามีเวอร์ชันน่ากลัวด้วยเนาะ อ่ะ ตัวแมว แมวน้อยน่ารักน่ารัก ได้ข่าวว่ามันคู่กับไอตัวนี้ปะเนี่ยมันคู่กับไอเนี่ยเนี่ย อ๋อ เสียงแบบนี้นี่เอง อ๋อ เป็นแบบนี้ครับ นี่ก็คือเวอร์ชันน่ากลัวนั่นเอง ที่เขาบอกมาน่ากลัวมากนะ เอ้ยผิด ไม่เห็นน่ากลัวเลย แล้วย้อนกลับไปตอนทำเสร็จเลย นี่ไงเสร็จแล้ว เป๊ะไหม โหน่ากลัวไหม ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยวะ เฮ้ยปัญญาอ่อนไอ้สัสคือเราก็กลับมาที่เวอร์ชันน่ารักมาต่อกับตัว ตัวบ้าเลยวะเนี่ย โอ้ ต่อไปเลย เราจะมาทำตัว เสียงดีมากเลย ยกเว้นในตัวเนี้ยเลย เนี่ย ว้าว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  ตัดฉากมาที่น่ากลัว ขอโทษนะครับ อยากเร็วๆ ขอทำให้จบเลยนะครับ ว้าย เสียงบ้าเลยวะเนี่ย โคตรน่ากลัวครับท่านผู้ชม นนท์คนนี้ขอ ไปเวอร์ชั่นน่ารักก่อน เวอร์ชันน่ากลัวโคตรหลอนอะอะ จะบอกไว้ให้ เรามาถึงตัวนี้ แล้วเนี่ย นี่ ว้าย อยู่ผิดตัวครับ จบบท อุ้ย เจ็บอะอีฮี ทำ ทำไมนะไม่ค่อยทำไมนะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย ไอ้วูวูเลยล่ะ ไอ้ฟ้าฟ้า เสียงเบามาก ตัดฉากไปเวอร์ชันน่ากลัวเลยนะครับบ้า ไปจนเสร็จเลยแล้วกัน ทุกคนเพิ่งเห็นนะ ไอ้นี่มันมาตอนไหนไม่รู้ ตอนแรกมันยังไม่มีเลยนะ ลองลองย้อนกลับไป เนี่ยนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย มันหายไปได้ไง เรากลับไปเวอร์ชันนั้นเราจะเอาตัวสุดท้ายมาเล่นด้วย ทำไมหัวหน้าขยับเร็วจังวะ ลาก่อนครับทุกคน มีโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่นะครับ บายบาย